สวัสดีครับพบกับช่องแสงอินกินเที่ยวนะครับทุกคน คลิปนี้เราก็ได้ถึงเวลาที่จะเปลี่ยนถ่านรีโมท รีโมทรถนะครับผม เพราะว่ามันแจ้งเตือนแล้วก็เลยต้องเปลี่ยน โอเคก็มีรีโมทถ่านใหม่นะ อันนี้ผมซื้อจากเซเว่นนะ แล้วก็เหรียญบาทเอาไว้งัด ก็เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันเลยนะ ว่าเปลี่ยนยังไง เปลี่ยนยังไงทำยังไงบ้างนะครับผม มาครับเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยนะ ก็ มาลองดูว่าแกะได้หรือเปล่านะ โอเค โอเคออกแล้วนะ ก็ นะ โอเค ค่อยๆแกะ ออกแล้ว โอเค ประมาณนี้ อ่า อืม อันนี้เป็นลูกยางซับน้ำแร่นะผมว่า น่าจะใช่แหละ โอเคเดี๋ยวอันนี้วางไว้ก่อน ก็ถ่านอยู่ตรงนี้ กดแบบนี้ถ่านนี้เป็นตุ่มๆขึ้นมา ต้องใส่ แล้วเรามาแกะดูกัน อันนี้ซื้อจากเซเว่นนะครับ ห้าสิบเอ็ดบาท ห้าสิบเอ็ดบาทนะ รหัสก็นี่เลย ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง นะครับ ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง นะ มันแจ้งเตือนนะตอนบิด บิดกุญแจ มันกระพริบประมาณ ห้าครั้งนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ สามหรือห้าครั้งเอ้ยสี่หรือห้าครั้งนี่แหละ แกะไม่ออกสักที โอเค นี่นะทุกคน เราใช้ปลายมีดนะงัดนะออกแล้ว โอเคออกแล้ว อ่ะ อันนี้ซ้ายมือเนี่ยของเดิมนะอันนี้ของใหม่นะเรามาดูเปรียบเทียบกัน เออ เมื่อกี้ผมถอดมาแบบนี้นะเราก็ใส่ไปแบบนี้นะ ใส่ เช็ดก่อน โอเค ใส่ยังไงไม่รู้ ใส่ เสียงดังแปะ เสียงแปะนี่เข้าหรือว่าหัก โอเค ประกอบเหมือนเดิมนะครับผม หลังจากที่เปลี่ยนถ่านเรียบร้อย นี่นะ ประมาณนี้ ดูก่อนมีเงี้ยงมีอะไรป่ะ นี่นะ โอเค เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยนี่ไม่ได้หักนะเข้านะครับ โอเค หรือว่าหักไปแล้วก็ไม่รู้นะ กดไปพร้อมกันนะทุกคน มี มีลูกยางด้วย โอเค ย้ำอีกทีนึงแล้วกัน ความชัวร์ อันนี้ของเก่า อันนี้ของใหม่ อันนี้ก็เหรียญบาท เราลองกดดู โอเค มีไฟแล้วนะทุกคน ใช้ได้ ใช้ได้ โอเค โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผม ถ้ามีคลิปอะไรใหม่ๆก็ เดี๋ยวลงมาให้นะ อาจจะลงช้าหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับผม เพราะว่าไม่มีเวลาทำคลิปเลยนะครับ คลิปเที่ยวก็ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ไปไหนเลยครับผม ก็ทำคลิปแบบนี้ไปก่อนนะทุกคน ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวคลิปหน้า เราไปทำอะไรดี ไปคลิปนี้ก็ฝากติดตามช่องด้วยครับผม แสงอินทร์กินเที่ยวนะครับ โอเค คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ